สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบนะคะพลังงานความคิดความรู้สึกของมือที่สามว่าเขาคิดว่าคนรักเก่าของคุณรักคุณหรือว่ารักเขามากกว่ากัน ตอนนี้เวลานี้นะคะสมาพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ฟังแล้วอย่ากรี๊ดอย่าปรี๊ดนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ สมบัติพลังงานของคุณและเขาเราสองสามคน ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะเจมินายราศีมิถุนธาตุลม สำหรับใครที่มีปัญหาความรักที่มีประเด็นนะคะ คนรักเก่า กับมือที่สามนะ แต่ถ้าเป็นเป็นแบบความสัมพันธ์ปกติเขาเจ้าชู้นะคะไม่ได้จริงจังกับใคร นะอันนี้ก็คือแบบก็ไม่เข้าประเด็นแหละนะไม่ตรงคำถามเนาะ เจมินายราศีมิถุนธาตุลมมาราศีเมษราศีพิจิกเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟสันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ เออธาตุดินพฤษภกรรมกรนะสัตว์เกิดวันเสาร์ธาตุไฟแคปริคอนราศีมังกรธาตุดินมูลราศีมีนราศีกรกฎตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราสองสามคนมีสาม ยี่สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า ห้าสิบ สิบสาม และก็สิบสี่นะคะสำหรับความรักที่มีประเด็นฉะนั้น เราจะมาดูกันว่า คนรักเก่าของคุณนะคะแสดงออกถึงความรู้สึก ที่มีต่อคุณนะคะต่อหน้ามือที่สาม อย่างไร ตอนนี้เวลานี้ ขอดูนะคะความคิดความรู้สึกการกระทำ ของคนรักเก่าของคุณนะคะที่เขาแสดงออก นะคะพฤติกรรมความคิดความรู้สึกที่มีต่อคุณต่อหน้ามือที่สามเขาแสดงออกยังไงเขาพูดยังไงฮะ เดงแมนเครียด ไปแอบเครียดป่ะนะคะ นอนห้อยหัวอยู่นะเครียดในเรื่องของความสัมพันธ์ณตอนนี้เวลานี้ ซึ่ง ความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย เหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ คนรักเก่าของคุณอ่ะจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ นะต้องเลือกนะคะคือแบบเหมือนยังไม่เปิดเผยความรู้สึกนะคะยังไม่ชัดเจนกับใครเลยอ่ะ มันเป็นพลังงานแม้เขาจะอยู่นะกับมือที่สามมากกว่าคุณ แต่เขาก็ยังแสดงออกว่าไม่ได้อยากจะจริงจังกับมือที่สามนะ มันเป็นประมาณเดียวว่าตัวของเขาเนี่ย คือเนี่ยนะคะนิ่ง นิ่งเฉยต่อคุณ และอาจจะนิ่งเฉยต่อมือที่สามด้วย เพราะว่าแสดงออกต่อมือที่สามนะคะแบบเป็นเพื่อน ซะมากกว่า แต่อาจจะสนิทนิดหน่อยเพราะว่าอยู่ใกล้กันนะมีกิจกรรมร่วมกัน นะก็ได้ ซึ่งตัวของคุณอาจจะอยู่ไกลจากเขาก็ได้นะคะในความสัมพันธ์ แล้วเขาก็เหมือนกับว่ากำลังพินิจพิจารณา ระหว่างความสัมพันธ์เนี่ยนะผู้หญิงกับผู้ชายที่ต่างคนก็ต่างถือเหรียญคุณก็นิ่งเขาก็นิ่ง นะคะเขาก็นิ่งใส่มือที่สามด้วยแล้วเขาก็นิ่งใส่คุณด้วยแต่มือที่สามมีความกระดีกระดามากกว่าคุณเพราะว่าเป็นเพื่อนเป็นสังคมไงกินเที่ยวดื่มหรือว่าไปไหนมาไหนร่วมกัน แต่เขาอยู่ในช่วงของระหว่างของการตัดสินใจเลือกนะ นะแม้เขาจะร่วมกิจกรรมกับมือที่สามมากกว่าคุณ แต่ความรู้สึกคือก็ไม่ได้ให้มีสถานะอะไร เขาก็ยังถือความครองตัวความเป็นโสดอยู่ นะคะเหมือนกับว่าแอบมีคุณอยู่ในใจ นะแล้วก็ปิดเงียบเก็บคุณไว้ในใจแต่กับมือที่สามไปไหนมาไหนด้วยกันก็จริงแต่ก็ไม่ได้มีสถานะอะไรให้ นะคะก็ไม่ได้เรียกว่าแฟนก็ไม่ได้เรียกว่าคนรัก หรือนะอาจจะเป็นเพื่อนฟิลแฟนก็ได้นะคะแต่มือที่สามก็แบบ กระดีกระดามากกว่าคุณ นะก็เลยเป็นเหตุให้ว่า คนรักเก่าของคุณหรือว่าคนที่คุณถามถึง เขายังไม่ได้ชัดเจนกับใคร เขายังไม่เลือกใครเขาชอบทั้งสองคนแหละ นะคะ ฉะนั้นณตอนนี้เวลานี้สถานะของเขาก็น่าจะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดพ่อไม้แม่ไม้เช่นกัน นะคะ อืมดูสิเก้าถ้วยเนี่ยเขามีความสุขแบบนี้คุณ เขามีความสุขในรูปแบบของการที่เขา ไม่ได้อยากจะเลือกใครเป็นตัวจริงไม่ได้อยากจะผูกมัดกับใครนะเจ็ดดาบออกมาตรงนี้แสดงให้เห็นว่าเขามีคุณอยู่ในใจนะ คุณเหมือนยืนรอเขาอยู่ปลายอุโมงค์นะคะแต่มือที่สามอ่ะ เดินจูงแขนเขานะคะทุกวันทุกวันเลยแต่ว่าไม่มีสถานะให้ สรุปแล้วมันคือยังไงอารมณ์นี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ระหว่าง ความสัมพันธ์ของเขากับมือที่สามเป็นไงขอส่องหน่อย ทำให้มือที่สามเขาคิด นะคะและก็รู้สึกสงสัย ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมือที่สามนะหรือว่าความสัมพันธ์ ระหว่างเขากับ คนที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ สิบดาบ โอ้โหนะคะ เขากับมือที่สามหรือว่าความสัมพันธ์ณตอนนี้เวลานี้บอกว่า มันเคยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เคยพยายามมากๆในความสัมพันธ์อะคืออยากได้มาก นะคะ อยากได้แบบโอ้โหเรียกว่า ตัวสั่นสนั่นหวั่นไหวนะคะ ต้องได้ พอได้มาแล้ว เป็นไง นะคะ ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าโอ้โห ได้อยู่เคียงข้างหรือว่าได้มาอยู่เคียงข้างแล้ว กลับมีความรู้สึกว่า มีการเปรียบเทียบ นะคะ กับการจะกลับมาหาคนเก่าถ้าคุณเป็นคนเก่า เขาเปรียบเทียบคุณกับมือที่สามนะ ว่าคุณคุณอาจจะไม่ได้สวยอะนะคุณอาจจะไม่ได้สวยหรือว่ามีเสน่ห์น่ารักเหมือนมือที่สาม แต่คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกหึงหวงได้ โดยที่คุณอาจจะไม่ทำอะไรเลย คุณไม่จำเป็นที่ต้องแต่งเนื้อแต่งตัว สวย นะคะไม่ต้องไม่ต้องโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์นะคะไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย ในขณะที่มือที่สามอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะน่ารักนะคะอัธยาศัยดีสวยหล่อ พูดจาดีนะคะ แต่คนที่ทำให้เขาหึงหวงแล้วก็คิดมากคิดเยอะนิ่งได้ส่อง นะติดตามโซเชียลของคุณได้เนี่ย คุณเนี่ยแหละนะคะดูสิ The Strength คุณเอาอยู่ ทุกสถานการณ์และทำให้เขาเปรียบเทียบคุณกับมือที่สามว่าโอ้โหอีกคนนึงเนี่ยแต่งตัวสวยนะชวับชแวบมาโชว์ ศักยภาพนะความเลิศของตัวเองให้เขาดูทุกวัน จนเขารู้สึกมันธรรมดา นะมองเดินผ่านตลาดอ่ะเออเห็น เห็นคนแต่งตัวสวยแบบนี้นะธรรมดามาก แต่กับคุณเนี่ย The Strength นะคะเงียบ นะเรียกว่า น้ำไม่กระเพื่อมไม่ไหวติง น้ำมาเรียบเรียบเงียบเงียบ นะแบบจริงจังขึงขัง เขากลับมีความรู้สึกสนใจชีวิตของคุณ มากกว่ามือที่สามอีกนะนี่ก็เลยเป็นเหตุปัจจัยว่า มือที่สามเนี่ยเครียดมากเพราะว่าฉันน่ะอยู่กับเขามาตั้งนานแล้วฉันปฏิบัติผัดวีเขาฉันเอาอกเอาใจเขามาตั้งนานแล้วแต่ ความรู้สึกรักที่เขามีต่อฉันเนี่ยฉันไม่เคยได้รับเลย ก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า อาจจะทำงานหนักบ้างงานหรือว่าเดินทางบ่อยไม่มีเวลา สนใจมือที่สามด้วยแหละ นะมีแต่มือที่สามอาจจะวิ่งตามเขาต้อยต้อยต้อย นะคะ แต่ตัวของคุณก็แบบเฉยอ่ะใครจะตามใครใครจะวิ่งกับใครเชิญค่ะฉันอยู่บ้าน นะเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงกาเลี้ยงไก่แต่งตัว นะอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยแหละนะคะเออ ก็เลยทำให้เหมือนมือที่สามเครียดเนาะเพราะว่าคุณไม่ทำอะไรเลยไงคุณเงียบเกินไป ผิดวิสัยนะคะ ของคนที่แบบ อาจจะเป็นตัวจริงก็ได้นะเป็นคนที่มาก่อนก็ได้ ก็เลยทำให้มือที่สามคิดมากคิดเยอะในความสัมพันธ์มาดูกัน ระหว่างคุณกับมือที่สามนะคะ มือที่สามคิดว่า เขา รักใคร มากกว่า ขอแบ่งแบ่งเอ่อแบ่งไพ่ออกเป็นสองกองนะคะ แบ่งไพ่ออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งของ คุณ เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังดีกว่าฝั่งของคุณนะสลับกันบ้างอันนี้นะฝั่งนี้ก็คือฝั่งของมือที่สามนะ มาดูซิว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อมือที่สามนะและมือที่สามสัมผัสรับรู้ Page of Pentacles นะคะวันแรกยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> เริ่มต้นยังไงก็เป็นการเริ่มต้นแบบนั้นเลยนิ่งๆเงียบๆเรียบๆนะคะเรียบๆเคียงเคียงเรียงเรียง นะคะก็มีการพูดคุยกัน ไปไปมาหาสู่กัน ทำงานร่วมกัน นะคะ แต่ว่าทำไมมือที่สามกลับมีความรู้สึกว่า ยังไม่พอ กับ การกระทำของเขาเขาอาจจะเหมือนกับว่าสนใจในเรื่องของการทำมาหากินมากกว่า นะไม่ค่อยที่จะมีเวลา พามือที่สามไปเที่ยว นะคะ ประมาณเนี้ย แล้วมันเป็นการที่เหมือนกับว่าแสดงออกว่ารักว่าชอบ แล้วก็ยังมีความรู้สึกเหมือน เอมือที่สามสัมผัสรับรู้ได้ว่า The Lover ตรงเนี้ยเหมือนเขาจะไปโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์เหมือนเขาจะไม่ได้หยุดที่มือที่สามนะ ประมาณมือที่สามคือเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูน่ารัก ไม่ค่อยจะพูดสักเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะพูดเยอะ นะจนจนรู้สึกว่าเขา ไม่ค่อยแสดงออกความรักที่มีต่อมือที่สามแต่นะมือที่สามก็มีความสุขมากนะเออที่แบบว่าเอา มีแต่ทำงานอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าคือเวลาที่เหมือนกับแสดงออกถึงความรักอาจจะดูไม่ค่อยที่จะโรแมนติกเท่าไหร่เนาะดูเฉยๆดูนิ่งๆแต่มือที่สามก็มีความสุขแหละนะคะ ก็รู้สึกว่าเขารักว่าเขาชอบถ้ามือที่สาม เขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวจริง หรือว่าถ้ามือที่สามเป็นตัวสำรอง มองว่า มือที่มือที่สามต้องการเป็นตัวจริง ในอนาคตข้างหน้า แต่ถ้าเป็นตัวจริงตอนนี้เวลานี้ มือที่สามรู้สึกว่า เขาไม่ได้อยาก อยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์อะ ดูเขานิ่งดูเขาไม่หวานไม่โรแมนติกเหมือนอดีตนะคะอดีตอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะเออ พามือที่สามไปกินไปเที่ยวไปดื่มอะไรเงี้ยนะแต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่า คนของคุณ ทำงานพูดแต่เรื่องงานพูดแต่เรื่องเงิน แล้วก็ดูเหมือนกับว่า ไม่ค่อยที่แสดงออกถึงความรักที่โรแมนติกสักเท่าไหร่ นะคะ หรือว่าพูดคุยกันเฉพาะเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียวเรื่องอื่น ไม่พูดเนาะอาจจะเป็นอดีตไปแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่มือที่สามคิดแล้วก็สัมผัสได้ และมือที่สามคิดว่า คนรักเก่าคนรักเก่าของคุณรักมือที่สามไหม อดีตรักมากกว่านี้ อดีตแลบเริ่มเดิมทีแสดงออกมากกว่านี้ดูใส่ใจมากกว่านี้ตั้งแต่แอบแซบกันอะในกรณีที่แอบแซบ คนของคุณ ชวนหรือว่าพามือที่สามเนี่ยไปกินไปเที่ยวไปดื่มเข้าสังคมบ่อยมาก นะ พอเป็นตัวจริงแล้วนิ่งมาก ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามีเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเสียงแมวรอบๆข้างบอกว่า คนของคุณเนี่ยคือแบบแอบไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวตลอด พักหลังเนี่ยไม่ค่อยจะพามือที่สามไปเที่ยวเลยเนาะ มือที่สามก็เลยรู้สึกเสียใจว่าอ้าวปัจจุบันนี้พอฉันเป็นตัวจริงหรือว่าฉันอยู่ข้างเขาตลอดเนี่ย หรือว่านะคะในกรณีที่แบบเป็นเพื่อนฟีลแฟนนะมือที่สามก็มีความรู้สึกว่า เออก็ยังยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะหรือว่าในกรณีที่มือที่สามมาเป็นตัวจริงนะตอนนี้เวลานี้มีความรู้สึกว่าไม่โรแมนติก ไม่มีความรู้สึกใส่ใจเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยห้าถ้วยฉันว่าเมื่อก่อนดีกว่านี้นะปัจจุบันนี้ทำไมถึงเปลี่ยนไป นะคะแล้วก็ไปฟังเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเสียงแมวบอกว่าเขา นะกลับมาเจ้าชู้อีกแล้วหรือเปล่าหรือว่ากลับไปหาคนรักเก่าหรือเปล่า นะคะและความคิดความรู้สึก ของมือที่สามที่คิดว่าคนรักของคุณ น่าที่จะมีการแบบเหมือนหวงแหนความโสดอะ เออ บางกรณีนะคะ แต่งงานเป็นครอบครัวกัน อยู่กินกันฉันสามีภรรยา แต่คนรักของคุณนะแม้จะอยู่ เออเป็นครอบเป็นครัวกับมือที่สาม แต่มีการแสดงออกเหมือนเป็นหนุ่มโสดสาวโสด นะคะ ไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียว นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า ไม่ค่อยที่จะ แนะนำมือที่สามให้เพื่อนๆหรือว่าสังคมรู้จัก หรือว่าสังคมของเขาก็ไม่ค่อยที่จะรู้จักมือที่สามด้วย นะ พักหลังเนี่ยคือแบบมือที่สามไม่ค่อยเข้าสังคมไม่ค่อยเที่ยว นะ ก็เลยทำให้มือที่สามมีความรู้สึกเนี่ยนะคะ ฉุนเฉียวโกรธนะคะ เรียกร้องเอาอย่างนั้นอย่างนี้เสียงดัง นะคะ หรือว่าเหมือนกับว่าคือคนของคุณ ไม่ทำตามใจมือที่สามเนี่ย มือที่สามคือค่อนข้างที่จะ ดุหรือว่าพูดมากพูดเยอะนะ คือแบบอยากได้อะไรก็ต้องขอ ต้องพูด เธอทำแบบนั้นแบบนี้ให้ฉันหน่อยสิ ตั้งแต่สมัยอดีตอะ แรกๆที่อยากได้มือที่สาม นะคะ เหมือนกับว่าคนของคุณเนี่ยทุ่มเทเปทุกอย่าง แต่พอมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าอยู่เป็นแฟนกันและ หรือว่าได้เจาะไข่แดงแล้ว เหมือนกับมือที่สามต้องเหนื่อยกับการวิ่งตามคนของคุณมากๆนะคะ ต้องเหมือนกับว่าปากนกกระจิบนกกระจอกตลอดเวลา นะคะ สั่งโน่นสั่งนี่สั่งนั่น รู้สึก มือที่สามมันมีความรู้สึกว่า คนของคุณรักมันน้อยลงนะคะ รักเขาน้อยลง คือเขาต้องบ่นเยอะนะ เขาต้องปากเปียกปากแฉกเยอะ นะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ แล้วก็ชอบไม่ไปไหนทำอะไรคนเดียวด้วย Emperor เนี่ย ชอบควบคุมความสัมพันธ์ หรือว่าถามอะไรก็เหมือนกับว่าชอบตะคอกเสียงดังกลับมานะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามสัมผัสรับรู้ว่าคนของคุณเนี่ยไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมนะ ส่วน มือที่สามนะ คิดว่าคนของ คนเก่านะ หรือว่าความสัมพันธ์คนของคุณเนี่ยรักคุณแบบไหน Eight of Swords มือที่สามคิดว่า สมัยที่คนของคุณอยู่กับคุณเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนชัดเจน นะคะ เป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนจริงจังในความสัมพันธ์ นะ แล้วก็รู้สึกว่า เมื่อเจอความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อย หรือว่าเจอรักซ้อนเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เจอรักซ้อนเข้ามา คุณก็ตัดจบ ความสัมพันธ์กับคนรักเก่าของคุณนะคะ แล้วก็คือคุณไม่มีเยื่อใยอ่ะ คุณเสียใจนั่นแหละ แต่คุณคือเหมือนกับว่าตัดหางปล่อยวัดคนของคุณเลยเจ็บใจเสียใจมากๆ ยอมไม่ได้ แล้วคุณก็เหมือนกับว่า อาจจะมีความรู้สึกเหมือนแสดงออกว่ารัก รักคนเก่าของคุณมากเลยนะคะ แล้วก็เลยเหมือนกับ ตัวของคุณเนี่ย รักมาก เจ็บมากนะทำให้มือที่สามรู้ นะแล้วก็เหมือนกับว่า ในขณะที่ขนาด คนรักเก่าของคุณ ทำให้คุณเสียใจ แต่เขากลับเป็นคนที่ เหมือนมีความเศร้าซึมเองอะ มือที่สามสังเกตเห็นว่า คนรักเก่าของคุณยังไม่ลืมคุณ ยังมีความรู้สึกเสียใจนะยังมีความรู้สึกผิด แล้วก็ยังมีการ เหมือนรอทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะยังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่ชัดเจน นะเพราะว่าการกระทำตรงนี้การที่คนรักเก่าของคุณ ไม่ให้สถานะมือที่สามหรือว่าเหมือนไม่ให้ความรักมือที่สามเนี่ยก็แสดงว่า คนรัก เก่าของคุณยังรักคุณอยู่ นะยังยังเหมือนเสียดายอยู่หรือว่ายังรู้สึกผิดอยู่อารมณ์นี้นะคะนี่คือสิ่งที่มือที่สามคิดว่าการที่เขาไม่ได้มีตัวตน นะหรือว่าไม่ได้มีสถานะ เอ่อในความสัมพันธ์นี้ก็เพราะว่าคนรักเก่าของคุณยังรักคุณมากนั่นเองยังลืมคุณไม่ได้ และสิ่งที่ มือที่สามคิดนะว่าคนรักของคุณเนี่ย ยังรักคุณมาก ก็เพราะว่า คนรักของคุณ ไม่พยายามที่จะเหมือนกับ ให้มือที่สามเป็นตัวจริงเห็นไหมนะคะ คือไม่ยอมให้มือที่สามขึ้นมาเป็นตัวจริงหรือว่าไม่ให้ทำอะไรคุณเลยไม่ให้พูดถึงคุณเลยไม่ให้นินทาคุณเลยไม่ต้องเอ่ยถึงนะไม่ต้องไปพูดถึงเขาอีกอารมณ์นี้ นะก็เลยเป็นเหตุปัจจัยให้มือที่สามมีความรู้สึกว่าโอ้โห รักขนาดแบบคือไม่ให้แตะต้องไม่ให้นินทาไม่ให้พูดถึงเลยใช่ไหม นะแล้วฉันล่ะ นะประมาณนี้เลยนะ มือที่สามก็เลยมีความรู้สึกว่าเออคนของคุณเนี่ย ยังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ยังมีความเกรงอกเกรงใจอ่ามันก็ใช่สิเพราะว่าคุณก็ไม่ได้ผิด นะไม่ได้นอกใจเขาเป็นคนผิดเขาต้องมีความเกรงใจมีความเกรงกลัว นะคะกลัวคุณนี่คือสิ่งที่มือที่สามสัมผัสรับรู้นะว่าคนของคุณยังกลัวคุณยังรักคุณอยู่ยังมีความรู้สึกผิดอยู่นะพูดว่าคุณไม่ได้นินทาคุณไม่ได้เลยมือที่สามก็เริ่มงอนนะคะ และมือที่สาม เขาคิดว่าคนรักของคุณ รักคุณมากกว่าเขาเพราะ The World The Hangman เพราะว่าคนของคุณ ก็ยังนอนคิดถึงคุณอยู่ยังคิดเหมือนอยากจะกลับมาอาจจะมีการเกริ่นเกริ่นนะ ว่าเออป่านนี้ตอนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างนะขอส่องหน่อยซิหรือว่าพฤติกรรมของคนรักเก่าของคุณอาจจะมาส่องคุณก็ได้ ส่องผ่านโซเชียลนะแล้วก็บ่นพึมพำพึมพำคนเดียวหรืออาจจะมีการจะทักแชทมาหาคุณก็ได้และมือที่สามเห็น นะคะเออจากการที่แบบไปดูโทรศัพท์ไปจับโทรศัพท์ก็ได้ ก็เลยทำให้มือที่สามคิดว่าคนของคุณ คนเก่าของคุณรักคุณมากนะคะแล้วก็ไม่เคย นะคะมีใจ นะคะหรือว่าเหมือนกับว่าไม่เคยรักมือที่สามมากกว่าคุณเลยนะยังคิดจะวนเวียนกลับมาหาคุณอยู่ นี่คือสิ่งที่มือที่สามสัมผัสรับรู้จากการกระทำของคนรักของคุณได้และมือที่สามเขาคิดว่าคนรักของคุณ รักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนของคุณเนี่ยนิ่งมาก นะคะ นิ่งกับการแม้กระทั่งมือที่สามอ่ะทำดีทุกสิ่งทุกอย่าง ปฏิบัติพัดวีเอาอกเอาใจทุกสิ่งทุกอย่างแต่คนของคุณนะคะ ยังมีการที่แบบเออห่วงเนื้อห่วงตัวอีกนะ นะคะแบบ เอออาจจะมีการที่ถ้าแบบว่าเขาเป็นแฟนกันเขาไปคบกันเนี่ย เหมือนมือที่สามบอกพาฉันไปเที่ยวบ้านเธอหน่อยสินะแต่คนของคุณบอกไม่ต้องมาหรอกบ้านรกนะคะเออเดี๋ยวฉันไปเก็บกวาดให้คนของคุณบอกว่าเอ้ยไม่ต้องฉันจ้างแม่บ้านทำความสะอาดแล้ว หรือนะคะถ้าเขาอยู่บ้านหลังเดียวกัน มันก็จะมีความที่ มือที่สามเนี่ยรู้สึกอึดอัดเพราะว่าคนของคุณนิ่งมาก นะคะประมาณไม่เอาอกเอาใจไม่ใส่ใจไม่ดูแลไม่หวาน นะคะหรือว่าเหมือนกับว่าแสดงออกว่า ยังรักคุณอยู่เนี่ยหกเหรียญตรงนี้คือมือที่สามสัมผัสรับรู้ได้ว่า คนรักของคุณเนี่ยยังมีการที่แบบมีใจให้กับคุณอยู่ไงแล้วคือทำดีไม่สุดกับมือที่สามยังมีการส่องโซเชียลอยู่นะคะแล้วก็ The Tower เนี่ย มีในเรื่องของการที่แบบเหมือนพูด พูดอะไรที่มันเหมือนกับว่าทำให้มือที่สาม ฉุกคิดอะนะคะตกใจหรือว่ามันมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้มือที่สามรู้สึกว่า ไม่รักฉันเหรอ ที่อยู่กับฉันทุกวันเนี้ย ทำไมนิ่งเฉยใส่ฉันแล้วก็มีมุมของตัวเองด้วยนะอาจจะมีมุมที่แบบเงียบๆนะต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะหรือว่าคนรักของคุณอาจจะเหมือนกับว่า อยู่บ้านคนเดียวแต่ไม่เคยที่จะให้มือที่สามไปอยู่ด้วยเลยนะคะคือแบบถ้าแบบไปเจอกันไปมีอะไรกันก็คือไปข้างนอกบ้านอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนท่านคือแบบอยู่บ้านด้วยกันก็อยู่คนละมุมหรือว่าแยกห้องนอนกันอยู่นะอันนี้เราไม่รู้นะเพราะว่ามันเป็นสี่เหรียญตรงนี้คือพฤติกรรมที่มันไม่เหมือน ไม่เหมือนอดีตอะอดีตที่เขาเคยเขาเคยจีบกันอะนะคะตอนเขาจีบกันเนี่ยหวานซึ้ง นะแนะนำคนนั้นคนนี้กิ๊กฉันเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานแต่พอมาอยู่ด้วยกันหรือว่าไปไหนมาไหนสนิทกันมากขึ้น เริ่มมีขอบเขตนะเริ่มแบบ จะมีความอึดอัดจะมีความเบื่อ นะแล้วคนของคุณก็แอบมาส่องคุณอย่างเงี้ยนะมีความหึงหวงคุณแสดงออกให้เห็นหรือว่าแม้กระทั่ง มือที่สามพูดถึงเรื่องของคุณเนี่ย คนของคุณก็จะบอกหยุดพูด จะพูดทำไม จะพูดถึงเขาทำไม จะนินทาเขาทำไม อะไรเงี้ย คือออกนอกหน้ามากนะคะ ในการที่แบบ ไม่ให้มือที่สามนินทาคุณ นี่คือเป็นสาเหตุที่ทำให้มือที่สามคิดว่าคนของคุณยังรักคุณอยู่นะคะ รักคุณมากกว่าเขาอีก หรือว่าชอบคุณมากกว่าเขาอีกนะ แล้วก็ไม่ให้สถานะมือที่สามเลย จนทุกวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มือที่สามอยากจะบอกอยากจะบ่นอะไรนะ บ่นอะไรให้คุณฟัง มือที่สามอยากจะบอกอยากจะบ่นอะไรให้คุณฟัง มือที่สามบ่นว่า เมื่อไหร่เธอจะเริ่มต้นใหม่ เมื่อไหร่เธอจะมีแฟนใหม่สักที เธออยู่คนเดียว เธอไม่เหงาหรอ เธอไม่หาแฟนใหม่หรอ เธอไม่มีแฟนใหม่เหรอ ไม่มีใครมาจีบเธอหรอ หรือว่าเธอรอคนเก่า เธอรอเขากลับไปหาเธอหรอ เธอยังรักเขาอยู่ใช่ไหม เธอถึงไม่เปิดใจให้คนอื่นอ่ะ เธอคิดว่าเขาจะกลับไปหาเธอหรอ นะคะ เธอคิดว่าเขาจะ กลับไปหาเธอจริงๆใช่ไหม เธอถึงได้อดทนรอเขาสักขนาดนี้ เธอถึงไม่ยอมมีแฟน ไม่ยอมเปิดใจ เธอมั่นใจหรอว่าเขาจะกลับไปหาเธอ เธอมั่นใจเหรอว่าเขาจะกลับไปเลือกเธอ นะคะ อารมณ์ที่แบบแซะคุณอะเออ ที่คุณโสดอยู่ทุกวันเนี้ยนะ ประมาณเนี้ย ที่คุณโสดอยู่ทุกวันเนี้ย คุณ อาจจะมีคนเข้ามาจีบก็ได้ แล้วทำไมเธอ คุณถึงไม่มีแฟนสักที ที่เธอหวงแหนความโสดเนี่ยนะ เพื่อรอสามีเก่าคนรักเก่าเธอเหรอ เออ เธอก็สวยนะ เธอก็เพอร์เฟกต์ เธอก็เหมือนกับว่าพร้อมทุกอย่างกับการที่จะมีแฟนใหม่นะ เธอคิดว่าเขาเป็นเนื้อคู่เธอเหรอ เธอถึงไม่ยอมมีใคร เธอถึงไม่ยอมเปิดใจ นะคะ อืม เธอคิดว่าระหว่างเธอกับฉันเนี่ย เขาจะรักใครมากกว่ากันล่ะ ดูห้าถ้วยนะคะ คือพูดไปก็เหมือนกับว่าทิ่มแทงหัวใจตัวเอง เพราะว่าห้าถ้วยตรงนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของมือที่สามก็ได้ ฉันไม่น่าเลย ฉันไม่น่าเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้เลย ถ้าฉันแบบไม่ได้รับความรัก จากเขาจริงๆเนี่ยนะครับ มันเป็นความคิดของมือที่สามนะ คือถ้าเลือกได้อะ ฉันอยากจะจบกับเขาตอนนี้ เขายังรักเธออยู่อะอารมณ์นี้เลยนะคะ ก็แบบมีการผลักไสไล่ส่งให้คุณแบบรีบไปมีสามีใหม่แฟนใหม่ซะ เออ เขาจะได้อยู่กับคนรักเก่าของคุณอย่างมีความสุขจะได้ไม่ต้องหวาดระแวงนะ ดูสิทะเลาะกันขี้หึงขี้หวง มือที่สามหึงหวงเขามากนะ นี่คือสิ่งที่มือที่สามอยากจะฝากบอกคุณนะ รีบไปมีแฟนใหม่ สามีใหม่สักที ฉันเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ นะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ